สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แบบนี้ได้ไหม แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนะคะ 2567 เนาะ อากาศร้อนมากนะคะ แนวทางนะหวยลาววันนี้นะคะ สูตรคุณยายให้มาแล้ว เดี๋ยวก็โชว์หน้าจอให้นะคะ เพราะว่าถ้าแบบนี้ก็จะกลับหัวเนาะ จะกลับหัว อ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรคุณยายให้ดูด้วยเนาะ คุณยายให้เด่น0นะคะ แล้วก็7นะคะ คุณยายให้เด่น0แล้วก็7ระวัง8นะคะ สูตรคุณยายสังเกตว่า ตัวสูตรกลมๆใช่ไหมสูตรหางหมา8ชนกันบนล่างนะคะท่านผู้ชม เอาสูตรคุณยายก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นสูตรคุณยายนะคะ สูตรแอดก็ เน้นๆให้นะคะท่านผู้ชมใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะเสียดายมาก เข้าแต่ตัวเด่นนะ เนาะ8ชุดของคุณยายนะคะ คุณยายให้28 98นะคะ12แล้วก็88 45 03 77แล้วก็70นะคะสูตรคุณยาย ส่วนสูตรแอดนะคะแอดให้เด่น2แล้วก็8นะคะเด่น2แล้วก็8 2ของแอดมี25แล้วก็27 อ่ะ เดี๋ยวนะ 2 25 27 28 29นะคะ 25 27 28 29 4ชุดนะคะ แล้วก็8ก็จะมี85แล้วก็89นะคะท่านผู้ชม รอง8นะ เด่น2รอง8สูตรแอดนะ อ่ะสูตรคุณยายก็สูตรคุณยายเด้อ สูตรแอดก็สูตรแอดเนาะ25 27 28แล้วก็29นะคะ คงไม่เบิ้ลเนาะ8นะคะก็จะมี85 89 85 89นะ ตัวรองของแอปนะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะจ๊ะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าให้ชอบสุดๆแอดชอบ85นะคะ85แล้วก็25นะคะที่แอดชอบนะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เนาะ สูตรคุณยาย แล้วก็สูตรแอดนะคะ ตามสูตรนะคะแล้วก็เจาะเน้นออกมานะคะท่านผู้ชมเนาะ สูตรแอด เด่น2รอง8นะคะสูตรแอดเนาะ อ่ะสูตรคุณยายเดี๋ยวแอดก็จะขึ้นหน้าจอให้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะลุดปืดลุดปืดไปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะแนวทางสูตร บางท่านมาคอมเมนต์นะคะให้แนวทางก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะ น่าเสียดายเนาะงวดก่อนของคุณยายหลุดแต้มหนึ่ง อ่ะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะคะแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนาก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ